ยา ลูกไม่ทำโอเคตอนนี้นะคะ เฮ้ย เราต้อง ขึ้นมาตั้งมาเลย ตอนนี้ โอ้ ขึ้นได้แล้วทุกคน ขึ้นได้แล้วค่ะ
โอ้โห ไปไหม ขึ้นบ้านไปเลยนอนไปเลยไปไหม
ว่าสั้น
เอาเบะไปด้วยนะ ไม่เดี๋ยวรถชน เดี๋ยวไปลำ เดี๋ยวจะไปทำไมเนี่ยขึ้นรถ ขึ้นรถเดี๋ยวรอให้เขาเลี้ยวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไป เช้าอาทิตย์ค่อยไป
เตรียม พร้อมแล้วค่ะพร้อมเดินทางสู่ ทุ่งนานะคะ บ้านสวน น้อยก็มารอ ส่ง นะคะสังกะสีที่ เอาออกเนาะจะเพื่อจะได้ มีที่มัดเชือกนะคะทุกคน ก็จะเก็บไปนะคะ แล้วก็ไปทำอยู่ที่นาต่อ โอ้แผ่นยาวมากนะคือยาวรวดเดียวเลยนะทุกคน พี่น้อยมาส่งบ้านป้าลอม <laughs> มาส่งบ้านป้าลอมค่ะอย่างนี้
โอ้สวยจังเลย
โอ้ยอย่าขยมอย่าขยม ไม่ทำลูกไม่ทำ ไม่ทำลูกอันตราย อย่าบิดนะลูก อันตราย เดี๋ยวจาน สวัสดีลุงหรือยังลูกสวัสดีค่ะลุงก่อน ว่าช่วยเลย <laughs> นะ ไปช่วยไหมไปช่วยย่าสิแล้ว โอเค
ตอนนั้นมาไว้ที่ตอนนั้น เก็บตาเงี้ยเขา
โอ้โหโอ้โห
ระวังระวัง มันก็แบบแป้โลกเลยบาน
นี่นะก็เหลือ ห้องน้ำไว้ตรงนี้
งูเขาเฮือนมือเดียวทุกฝาเฮือนเลย
ไล่งู
หาข้าวออกมัน
ไล่งูมันไม่มีบ่งออก
ไม่ออก
มันมีฟองออก
ต้องเฮือนไกลๆกันงูเลยมันน่าจะงู เอาขึ้นใส่ ยังอันนี้ก็ได้
มาเก็บเอาเด้อมองจอดรถไถมาเก็บเอาเด้
ได้หมดเกี่ยวรถไถ
มองจอดรถเจ้าเด้เนี่ย
ลุงมาเสียบ้านรับรองแขกอยู่ ห้องน้ำก็มีห้องครัวก็มีทำบ้านอีกหลังไว้รับรองแขก
จ้างว่าเถอะ
ทำไม่ต้องทำหลังใหญ่ไงแค่ไปทำเป็นห้อง3 คูณ 3เนี่ยอันนี้มันมีอยู่ เดี๋ยวทำนาประดับสวยงาม
ก็
เดี๋ยวผมก็ติด
ทำได้ต่อได้มาก็
รอรับสายสาวๆ
อุ่นแล้วอุ่นแล้วไปตรงนู้นไปอยู่กับป้าแล้วอุ่นแล้ว
เอาแค่
งบมาก
ลูกไป
คิดมันได้อยู่
โอ้ยป้าสิเฮ็ดนี่เดี๋ยวกันนั้นงบกับมา
โอ้เดี๋ยวก็ถึง
ได้เลยตรงนั้นเลยลูก
คลิปปังๆได้นี่
เดี๋ยวก็ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้ว
คลิปนี้คลิปเดี๋ยวคลิปนี้สิปังเลย
ไปไหน
นี่แหละได้พ่อการ สร้างเงื่อนอีกครั้งหนึง
เดี๋ยวก็ถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วไม่ต้องคิดมากหรอก
พ่อข้าสั่งเงื่อน ฮะ
เดี๋ยวถึงแล้ววันที่หนึ่ง
ไปใกล้นะลูกอย่าไปทำนะ
เดี๋ยวถึงวันที่หนึ่ง
แอน
หาไม่ถึงที่หาปีแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน
ที่หาปีก็เขียนเลย
เดี๋ยวไปหาดู
อุ้ยอุ้ย
นี่ยังอ่ะนี่ยังหน่อย
ละทิ้งหน่อยละทิ้งหน่อยนะ
นี่ยังตัวน้อยหน่อย
เอาข้างใกล้ ข้างใกล้
แล่นรถมันยังพ้นอยู่เลย
เขาหยอกเขาหยอก อ้าว ที่จะเป็นบาทนี่แกหยอก
จับมา
แม่ทางตามันทางตามันเด้อ สายตามันนะจะได้แต่ว่าทางตา
อ้าวเสร็จแล้วจะเอาจุดจ้ะ
เอาอีหยัง
แม่ แม่
เอาไปเพื่อนขาย
อีหยังนี่เบ๊ะ ได้หรอ อีหยังนี่
ยาแนวปูนอะไรที่
ยาแนวโอ้ยาแนวเจ้า
ไอ้พวกโป้อะไรหรือเปล่า
ของไผ่
นี่นะที่เขาทำ
เขา
เอาทิ้งไว้
เขาเจ้าจะบ่โป้บ่
ไม่ใช่ที่เจ้าถามก็คืออะไรพี่เดาว่ามันน่าจะเป็นอันนั้น
อ๋อเหรอ
เอาทิ้งไปเลย
น่าจะเป็นปูนยาแนวของเจ้านั่นเอง
โอ้ ไอ้โรเลน
ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่
โอ้
ที่เย็นเลยค่ะ
มันว่าเป็นพัดลมฮอตเย็นได้ลูกมันพัดลมฮอตลูก
ถ้าเปิดได้ไวกว่ากันประกาศไม่ได้ยังงู
ตอนแรกก่อนนอนเว้นจนกระจกในห้องบึมบึมข่อยได้นอนเว้นบอสอะไร
ไอ้ว่าไปเลยอ่อนงูน่ะ
นะ
งูออกละ
มันออกแล้ว
บอก
ไม่รู้แล้ว
โอ้โห
อียะเฮ้ยเฮ้ย เอาไปยอดดีบาทเลย ยอดดีบาท
ทีนี้ประมาณนี้นะทุกคนก็หลังจากที่ยกบ้านเสร็จนะคะเราก็ช่วยกันทำความสะอาดตรงนี้นะคะทุกคน